สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะมาเจอกับผู้จัดการกองทัพเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะอย่างที่บอกเลยนะผมค้างไว้อยู่หนึ่งรุ่นก็คือในรุ่นของตัวรองท็อปนะฮะที่เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 19 นิ้วนะผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะอยากเห็นใช่ไหมว่าสำหรับในรุ่นของตัวรองท็อปเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อเลยนะตามสื่อเนี่ยส่วนมากก็จะไปเจอในรุ่นของตัวขับ4ใช่ไหมวันนี้นะฮะในงานเนี่ยเรามีในรุ่นของตัวรองท็อปนะฮะมาให้กับลูกค้าที่ดูด้วยแต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดมากเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูรอบคันและสีที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะฮะเป็นสี silver ครับผมซึ่งหล่อมากฟังก์ชันครบระบบ ADAS มีมาให้ครบเทียบเท่ากับในรุ่นของตัวขับ4หรือในรุ่นท็อปนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ หล่อครบ แค่ต่างกันในส่วนของตัวขนาดล้อแม็กที่เป็นขนาดขอบ 19 นิ้ว ถ้าเกิดมองจากภายนอกนะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวแบตเตอรี่ระยะทางนะฮะ ในส่วนของตัวแรงม้าและแรงบิดที่ต่างกัน เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเน้นในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็มาให้ครบเหมือนกันนะครับ และราคาก็ไม่กระโดดและไม่ได้แรงมากจนเกินไป ซึ่งผมก็รอราคาอยู่เช่นกันครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนตัวรถก่อนละกันนะครับผม ตัด สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นรองท็อปเนี่ยผมต้องบอกว่าสีที่เขาจะมีมาให้กับลูกค้าเนี่ยครับมีให้เลือก5สีเทียบเท่ากับตัวรุ่นท็อปครับ สีบรอนซ์เงินฮะสีขาวสีดำและสียอดฮิตที่สุดก็คือสีเขียวครับ สีสุดท้ายครับเป็นตัวสีส้มฮะตัวนี้ก็ให้มาครบนะไม่ว่าจะเป็นสีไหนมองว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยและสีนี้ก็ขายดีนะเป็นสี silver ตัดกับโทนสีดำนะครับผมที่มีมาโชว์สีเนี้ยเป็นสียอดฮิตเนี่ยติด3อันดับเลยนะครับผมอันดับแรกนะยอดจองนะตอนนี้ตั้งแต่ Chery เปิดรับจองหรือว่า pre-booking มาเนี่ยนะฮะสีที่ฮิตที่สุดก็คือในส่วนของตัวสีเขียวนะรองลงมาเป็นสีส้มนะฮะเพราะว่าสีส้มเนี่ยจริงๆนะมันมีโชว์พอลูกค้าเห็นตัวจริงมันก็เลยแบบ นะครับผมพอได้สัมผัสเนี่ยอาจจะจองในส่วนตัวสีนี้มาเยอะเรามาพูดในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินแล้วกันนะครับสำหรับสีนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะดูจากหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้ต่างกันกับตัวขับ4นะครับเหมือนกันทุกอย่างนะมีระบบ ADAS ครับมีกล้อง ADAS ให้นะฮะแล้วก็มีกล้อง 540 องศาให้เหมือนกันกับในรุ่นขับ4นะครับมีระบบช่วยเบรกระบบเตือนออกนอกเลนนะฮะมี Parking Aid รอบคันนะฮะ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับผมนะระบบเตือนออกนอกเลนและดึงพวงมาลัยกลับรักษารถให้อยู่ในเลนในรุ่นนี้มีมาให้ครบลูกค้าไม่ต้องไปซื้อในรุ่นขับ4ก็สามารถที่จะได้ในระบบนี้นะฮะในรุ่นของการขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะครับ ในส่วนตัวสีฮะสีบรอนซ์เงินตัดโทนสีดำเช่นเคยครับตัวอักษรถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินตัวอักษรเขาจะเป็นสีดำนะในคำว่า Chery นี่ฮะเป็นดำนะเงาเงาหน่อยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถสีดำเนี่ยตัวอักษรก็จะเป็นสีเงินนะฮะจะสลับสีกันเพื่อให้ตัวอักษรมันโดดเด่นขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวไฟหน้าครับผมนะดีไซน์ของแนวเรโทรครับและก็ผสมในส่วนตัวไฟ daytime ฮะที่เป็นขีดแถบๆแบบนี้ มาค่อนข้างที่จะสวยเรโทรผสม modern นะ รถสไตล์รถคันนี้ไม่ได้ออกเก่าจนเกินไปนะฮะแล้วก็ผสมรูปลักษณ์แบบสมัยใหม่ทำให้มันดูน่ารักน่าซื้อ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกวัยนะและยอดจองเนี่ยมันไม่ใช่ว่านะครับในรถคันนี้ที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจองเนี่ยสำหรับในกลุ่มของวัยรุ่นเท่านั้นนะในวัยกลางคนในวัยผู้สูงอายุนะฮะก็ยังมาซื้อในรถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นทรงสไตล์ boxy ทรงกล่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้มานานแล้วนะครับผมบางท่านเนี่ยอาจจะได้ทรงแบบเนี้ยแต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่มีในประเทศไทยเนี่ยอาจจะตัวเลือกน้อยไปนิดนึงนะครับพอคันนี้มาแล้วเป็นรถไฟฟ้าสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับก็เลยมาเลือกซื้อคันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะรูปลักษณ์หน้าตาเขาสวยมากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนตัวด้านหน้าครับกันชนเขาไม่ได้ยื่นยาวมากเกินไปนะดีไซน์ของตัว Chery ก็เนี่ยแหละประมาณนี้ทำให้มันได้ในส่วนของตัวมุมปะทะหรือว่ามุมไต่เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่า 45 องศาทำให้ตัวรถคันนี้ลุยได้มากกว่าคันอื่นๆที่เป็นรถไฟฟ้าในณปัจจุบันนะครับซึ่งคันนี้มันคือ SUV ที่เป็น EV หรือเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% นั่นเองนะครับลุยได้ไปได้เที่ยวได้ไปเขาใหญ่เอารถคันนี้เป็นแบตสำรองได้พ่วงไฟออกมาใช้ต่อ V2L ใช้ไฟบ้านได้ต่อทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าถ้าขนไปได้เอาไปเลย <laughs> นะและสามารถที่ดึงไฟออกไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองครับผม มาอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ลูกค้าได้ดูก็คือในส่วนตัวล้อแม็กครับขนาดของเขาเนี่ยเป็นขนาดขอบ 19 นิ้วนะฮะซึ่งให้ขนาดขอบที่น้อยกว่าตัวขับ 4 มานิดนึงนะฮะแต่ต้องบอกว่าไม่ได้มีผลอะไรถ้าวัดจากในส่วนของตัวรัศมีของตัวล้อครับไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าต่อให้เป็นแม็กที่เล็กลงนะฮะแต่ยางเขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับสังเกตที่ไซส์ยางเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไซส์ยางเนี่ยให้มาที่ 25555 R19 แสดงว่าในส่วนของตัวไซส์ยางมันหนากว่าตัวขอบ 21 นิ้วนะครับอันนี้คือยางถ้าอยากหล่อนะ เอาไปเปลี่ยนยางเป็นแนวแบบ all terrain นะครับผมหรือว่าเป็น road terrain หรือจะเป็น mud terrain ก็ได้นะครับตามความต้องการมันก็จะได้ในสไตล์แบบยางออฟโรดให้มันหล่อขึ้นมานิดนึงใส่ยางให้มันอ้วนขึ้นมานิดนึงตัวรถมันจะได้เต็มมากขึ้นนะครับ และก็จะทำให้รถคันนี้เป็นรถแบบสายลุยสาย SUV โดยเฉพาะเลยแล้วกันนะครับผมมา สุดยอดสวยดูด้านข้างครับ นะมีช่องระบายอากาศด้านข้างนะครับตรงแก้มตรงนี้ระบายเกี่ยวกับอากาศนะฮะก็ช่วยลดแรงปะทะของตัวรถนะฮะที่มีมาให้แล้วก็เสริมไฟเลี้ยวนะครับตรงแก้มข้างแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้านะฮะ ตัวกระจกครับนะตัวนี้เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีกล้องนะฮะตรงที่ตัวกระจกสังเกตง่ายๆคันไหนที่มีกล้องตรงกระจกเนี่ยลูกค้าจะได้กล้อง360นะฮะแต่ว่าคันนี้มันให้มาถึง540องศาซึ่งมันจะมีมุมมองใต้ท้องรถด้วยนะครับเวลาที่ลูกค้ากดดูเนี่ยสามารถที่จะเห็นมุมมองใต้ท้องรถขณะจอดด้วยนะ ข้อดีของคันนี้เลยเนี่ยที่ผมเคยเห็นมานะถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยอาจจะต้องเคลื่อนรถก่อนนะถึงจะเห็นมุมมองใต้ท้องรถแต่คันนี้ไม่ต้องคันนี้คือลูกค้ากดในขณะจอดจะเห็นมุมมองใต้ท้องรถด้วยเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับผมนะมือเปิดของเขาเป็นแบบซ่อนนะฮะในกรณี ในการเปิดต้องกดไปทีนึงผมแนะนำให้หงายมือแบบนี้นะฮะมันจะเปิดง่ายกว่านิ้วโป้จิ้มเข้าไปแล้วก็มือสอดเปิดประตูออกมาแบบนี้ อันนี้คือการเปิดลักษณะที่ถูกต้อง ด้านข้างครับมีบันไดข้างมาให้ทรงนี้เป็นทรงบันไดเหล็กนะ แต่วัสดุเขาเป็นไฟเบอร์แต่ให้คุณภาพที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆครับผมหนัก100กิโลนะฮะดูฮะ นี่ดูนะ บันไดไม่มีการยวบเลยนะแข็งแรงแข็งแรง และดีไซน์มาสวยไม่ต้องไปเปลี่ยนในส่วนตัวบันไดข้างก็โอเคแล้วนะครับรอแล้วนะครับหรือถ้าไหนอยากได้เป็นบันไดเหล็กเลยนะครับก็เน้นลุยมากๆก็สามารถที่เปลี่ยนได้นะครับก็มีพวกอ c เซสซอรี่ของชุดแต่งมาให้ครบนะฮะ ในส่วนของตัวชาร์จครับตัวนี้มีทั้งชาร์จ AC มีทั้งชาร์จ DC ให้กับคุณลูกค้าใช้งานนะครับผมนะในส่วนของตัว AC เนี่ยรับไฟได้เต็มที่ก็ประมาณ 6.6 กิโลวัตต์นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็น AC ก็ได้ถึงประมาณ 80 ถึง 100 กิโลวัตต์เลยนะฮะแล้วแต่ว่าขับ 2 หรือขับ 4 นั่นเองนะไฟท้ายครับ ของทุกรุ่นเนี่ยจะมีบล็อกแบบนี้มาให้ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะเป็นอ c เซสซอรี่เสริมสามารถที่จะใส่ตัวไฟท้ายเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับผมซึ่งมันเป็นตัวเสริมเข้ามานะ เป็นบล็อกตรงจุดเลยตรงเป็นบล็อกตรงเลยนะฮะลูกค้าสามารถเสียบเป็นซ็อกเก็ตแล้วก็ เสริมไฟตรงนี้ได้นะครับ นอกจากไฟตรงนี้แล้วเนี่ยใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านหลัง นะมีตัวเรดาร์ให้แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ให้รอบคันพร้อมกับตัวกล้องนะครับ ได้ทั้งกล้องถอยและกล้อง 540 องศา นี่ ก็ในส่วนของรอบคันมีประมาณนี้แหละนะครับ มาดูภายในนิดนึง เดี๋ยวลูกค้าจะตกใจว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงกับตัวขับ 4 ที่เห็นนะครับณตอนนี้นะฮะไม่มีอะไรแตกต่างกันสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะฮะทั้งคู่ด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเท่ากันหมดนะฮะคนขับปรับได้ 6 ทิศทาง ผู้โดยสารปรับได้ 4 ทิศทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลการตกแต่งนะฮะตัวประตูการบุต่างๆ soft touch ต่างๆ คุณภาพของตัวเบาะการระบายอากาศของตัวเบาะเหมือนกันหมดหน้าจอได้เท่ากันนะครับผมนะชิปเซ็ต Snapdragon เหมือนกันนะฮะแล้วก็แผงการปรับเหมือนกัน แล้วก็ในจุดนี้นะฮะที่มันเป็นรูปดาวเนี่ยนะฮะลูกค้าสามารถที่จะเซตเอาอะไรมาใส่ก็ได้เซตปรับเป็นกล้องก็ได้เซตปรับเป็นการถ่ายภาพต่างๆ นานาได้มีประมาณ4หมวดแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีหมวดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านถามว่าเฮ้ยมันไม่มีแอร์หลังแล้วมันจะเย็นได้ยังไงนะฮะผมต้องบอกว่าจุดปรับแอร์เขาค่อนข้างที่เยอะและตำแหน่งมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับตัวนี้headroom สูงมากนะครับผม interior ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวแอร์เนี่ยเขาสามารถปรับได้หลายทิศทางนะยังไงด้านหลังก็ถึงนะครับโดยเฉพาะตรงกลางนะฮะแอร์มี 3 ตอนนะฮะ3จุดให้ปรับนะตัวนี้อาจจะปรับใส่ผู้โดยสารใช่ไหม นะครับส่วนด้านนี้ปรับใส่คนขับ แต่ตรงกลางฮะสาดไปด้านหลังยังไงก็ถึงผมไปนั่งมาแล้วนะฮะและแอร์เขาเย็นฉ่ำมากนะครับผมดีมากๆพวงมาลัยสามารถปรับในหมวดของ ความหนักความแน่นได้นะมี normal กับ sport ให้ลูกค้าเลือกนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบพวงมาลัยเบาปรับเป็นสปอร์ตได้เลย พวงมาลัยมันก็จะแน่นขึ้นนะฮะ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในรุ่นนี้เนี่ยถ้ามันเป็นขับ 2 แล้วมันจะไม่มีฟังก์ชันของตัวขับ 4 มันจะมีแค่ในโหมดของการประหยัดน้ำมัน สบายสปอร์ตแล้วก็ถนนลื่นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกำหนดเองลูกค้าสามารถเลือกความหนักของพวงมาลัยนะเลือกในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่กลับตามความต้องการสามารถปรับและ adapt ใช้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะฮะ โอเคครับ มีประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากดูในรุ่นของตัวขับ 2 เป็นตัวรองท็อปว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างวันนี้ผมพามาดูแล้วนะฮะขจัดข้อสงสัยของลูกค้าไปได้หรือยังครับ ถ้าเกิดท่านไหนยังสงสัยอยู่สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะได้ทำเป็นคลิปรีวิวนะเป็นจุดๆๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูในเรื่องของความแตกต่างนั่นเองครับสำหรับกองทัพวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ๆท่านไหนสนใจหรือสอบถามสามารถแอดไลน์หรือทักส่วนตัวมาหาผมได้ครับผมสวัสดีครับ